สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพ Two Piece นะครับผมพอดีว่าโปรพีซมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะกระโดดอยู่ได้นะพวกเวนกระโดดเป็นกบเลยนะมึงนะ โอเคนะ Two Piece ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับอัปเดต มานานแล้วแหละแค่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนะ ก็อันนี้อาวุธเท่าที่มีนะครับแล้วก็มี ระบบใหม่ที่อัปเดตมาล่าสุด คือระบบนี่นะครับสุ่มอาวุธนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้นี่ ไม่ต้องถามนะมาจากไหนนะครับเอามาจากบอสใหม่นั่นแหละ ส่วนอาวุธจะมีอะไรบ้างก็ดูจากด้านนี้ได้เลยนะครับดูเห็นไหมครับ จะมีตั้งแต่ดาบ เอ้ยขวานไอ้นี่ขวานอะไรไม่รู้นะเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะเก็บเจมมาลองซื้อดูนี่แหละ แต่นานๆที่จะเล่น Diamond Sword นะครับดาบ diamond อันนี้ก็เคียวนะครับเคียวมืด skill มีแค่ skill เดียวนะผมได้มาแล้วนะ แล้วก็ มีอาวุธอะไรอีกเนี่ย Light Sword นะครับ ดาบแสงนะมีดาบแสงด้วยนะ มีดาบอะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับขี้เกียจอ่าน แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแต่งตัวนะพวก อะไรเนี่ยอันนี้อะไรสักอย่างหนึ่งน้ำแข็งน่าจะเป็นเกาะน้ำแข็งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกของแต่งตัวนะเป็นชุดกงชุดเกราะอะไรพวกนี้นะ นี่นะชุดเกราะที่ผมใส่เป็นชุดเกราะเจ้าทะเลนะครับนี่ไปฆ่าเจ้าทะเลได้เลยเดี๋ยวแม่งก็ drop เอง โอเค ก่อนอื่นเลยเราไปดูก่อนดีกว่าว่าบอสแม่งเกิดยัง ใครมันตามหลังเราหรือเปล่า ผลปีศาจที่ผมใช้นะครับก็คือผลแมวนะ ฟังไม่ผิดหรอกแมวเนี่ยแหละ รู้จักว่าปีศาจแมวอะฮะ อะไรวะบอสไม่เกิดไม่มีฮาคีนะ ไอเวนี่มันตามมาเพื่อ อะไรไม่คิดว่าจะตามมาสู้ซะอีกโอเคเดี๋ยวเรา ทำอะไรง่ายๆแล้วกันในการเก็บค่าหัวใครว่า PVP ใคร PVP เดี๋ยวกูว้าไปหาแป๊บ ไหนใครจะ PVP กันหนอ ใครจะ PVP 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 เหรอฮะ มึงเจอปีศาจแมวทีเดียวแทบร้อง มึงพลาดแล้วแหละที่เข้ามาใกล้อ่ะ ไอ้เชี่ยแม่งใช้อาวุธอะไรวะ โอเค เสร็จปุ๊บตะโกนนุบเหรอ แม่งเอ้ยถ้ามันไม่อยู่ใกล้เราเราก็ตีมันไม่ได้ อ๋อมันใช้ผล dark dark อะ dark เนตเปล่าฮะ แม่งเอ้ยชิบหายแล้วผลเราเวลาโจมตีมันอยู่นิ่ง เราเลยเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้ แต่ขอแค่อย่าให้โดนอะ ฮาคิราชันเว้ย อ๋อที่เราโดนเมื่อกี้คือฮาคิราชัน โหยไอสัตว์ฮาคิราชันนี่มึงเกรียนขนาดนี้เลยเหรอ เกรียนจังเลยนะไอสัตว์ บอกแล้วอย่าให้โดน damage skill E ของแมวนี่หลักหมื่นนะผมบอกให้ อย่าให้โดน ขอแค่อย่าให้โดนอ่ะ มันพยายามใช้แต่ดาบเรสซอสเว้ย ใช้แต่ดาบแท้งเหรอฮะ เอาพลาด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 เองพลาดเองพลาดเองไว้พลาดไว้ วิ่งเข้ามาหา <laughs> มีการวิ่งเข้ามาหาด้วย เหมือนทำเหมือนว่าตัวเองถึกอะแต่ความเป็นจริงตัวเองไม่ได้ถึกอะไรเลย 4,000น่ะโดนเข้าไปอะ skill 2อะ เป็น skill แบบต่อเนื่องด้วย นี่ไง อุ๊ยชิบหายแล้ว ไว้วืด ไว้วืด ไว้ วืดเหรอวืดเหรอชิบหายอะ เอาดิเอาดิเอาดิมึง ไม่ตายว่ะเราตายก่อน แม่งเอ้ยผลดาร์กเวลามันใช้ skill มันจะเดินช้านะ เปลี่ยนดาบแป๊บ ไหนว่า ดาบเล่ม นี้ โอเค ไปแล้ว skill R มันล็อกได้ใช่ไหม มันฟรีได้ใช่ไหม skill R เนี่ย โดนฮาคิราชันแล้วทีเดียวตายเลยนะแม่งโกงชิบหาย พยายามอย่าพลาดโดนอะถ้าเกิดมีไอ้พวกเชียร์ในที่แม่งใช้ฮาคิราชันได้ แน่ มันจบแล้วอนาคินว่าข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า นี่ยอมใจจริงๆนะเนี่ยว่า ไอฮาคิราชันนี่มันโกงมาก เอาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เอาดิ มึงเข้ามาตอนกูช็อตอะมึงตาย โดน4ทีก็ เท่าไหร่แล้วล่ะ 20,000 มึงคิดว่าเลือดมึงถึง 20,000 เปล่า เอาดิ ไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้ มันก็ไม่กล้าเข้าใกล้เราตอนเรากด skill E นะ แม่งเอ้ยฮาคิราชันนี่มันแก้ทางยากจริงๆ อะไร อะไร ตายแล้วบอกก่อนตายนะ เก๋ไก่กิกกี้เอ้ย เอาดิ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  เอาดิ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 ตายตายตายไม่มึงก็กูอะตายตาย แม่งแหลกไอ้ห่าเอ้ย ก็ตายก็เกือบตายอยู่ดีอะ โอ้โห โอ้โหผลดาร์กมันแรงขนาดนี้เลยเนี่ย ตายมึงก็ตายมึงไม่ตายกูก็ตายอ่ะเอาดิ ค่าหัวต่างฝ่ายต่างเท่าเดิมเลย มันแทบไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่อ่ะ เรียบร้อยเอาดิเอาดิ มึงฮาคิราชันตอนกูกำลังกด skill E รอดก็ให้รู้กันไปอ่ะ เอาดิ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  รู้จักปีศาจแมวน้อยไปแล้ว เวลากดฟันมันบั๊กนะ ผลเนี้ย เอา ตายนะตายนะ เอาดิเอาดิค่าหัวมันลงไปเหลืออยู่220แล้ว เอาดิต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอ่ะ ขอค่าหัวกูสัก300แล้วกัน ขอค่าหัวสัก300เข้ามาดิเข้ามาดิ มันใช้ skill ฮาคิราชันแล้วมันใช้อาวุธอะไรต่อวะ แรงเหลือเกินน่ะ แตกแตกจังหวะนี้แตก ยังไงก็ไม่อยู่ อะไรนี่ขนาดเลือดเหลือแค่นี้นี่มึง ยังไร้น้ำยาขนาดนี้เลยหรือ เก่งจริงอย่าใช้ฮาคิราชันถือว่าไอ้ไก่เอ้ย เอารีเลือดรีเลือด แค่กูไม่ได้เติม Robux กูเลยไม่มีฮาคิราชันเท่านั้นแหละไอ้เวร แม่งเอ้ย ดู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 ดิกดิกกระดิกกระดะ นี่ถ้าเกิดกูเปลี่ยนเป็นผลอื่นที่มัน skill ตีไกลๆนะมึงเละ แล้วดูมัน warp ด้วยนะ เชี่ยละ นิดเดียว ไม่เป็นไรอะค่าหัวกูก็ปั๊มมา <laughs> โหโดนทีนี่ก็รู้เรื่องอะ อะไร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  เปิดศึกมั่ว <laughs> จังหวะเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องมีคนมาตีกูคนเดียว อะไร แม่งเอ้ยกูตายเพราะหิน ดูดูดูกวนตีนกวนตีน เปลี่ยนดาบก็เท่านั้นแหละ เปลี่ยนผลแม่งเลยดีกว่ามั้งดูดิมีผลอะไรบ้างวะที่ใช้ skill ไกลๆได้ มีผลแมวสำรองอยู่ผลโมจิ เฮ้ โมจิไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผลแม็กมาแล้วกันมา ไม่เป็นไรผลแมวเรามีสำรองอยู่ เดี๋ยวค่อยเติม Robux แบบซื้อถาวรมาก็ได้ ยังไงมันก็มี skill ระยะกว้าง ยังไง skill มันก็ระยะกว้างยังไง skill มันก็ระยะกว้าง รู้จัก skill หมู่น้อยไปแล้ว ทำอะไรอะทำอะไร ทำอะไรระวังไว้ด้วยแล้วกัน แม็กมาไม่ใช่ว่าเล่นด้วยง่ายๆนะ PVP อะ ติดอะไรวะ อะไรทำอะไรฮะทำอะไร เสียจังหวะนะเราอ่ะเสียจังหวะนะหายใจไม่ออกอ่ะหายใจไม่ออกอ่ะฮะได้ข่าวว่าหายใจไม่ออกอ่ะฮะฮะ หายใจไม่ออกเหรอแบบหายใจมันติดติดขัดขัดอ่ะฮะ การโจมตีเลยพลาดบ่อย พอเจอพวก skill ไกลๆอ่ะไม่มีปัญญาสู้เลยดิมึงพวก skill หมู่อย่างงี้เนี่ย ฮาคิราชันก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ฮะ ราชันก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ เจอเล่นไกลกว่า แฮ่ skill ใกล้ๆอ่ะมัน easy จะตาย หลบ มันพยายามจะเข้าใกล้เรา แน่จริงอย่าวาบสิวะ แน่จริงก็อย่าวาบแน่จริงก็อย่าวาบแน่จริงก็อย่าวาบ แน่จริงหรือเปล่าแน่จริงก็อย่าวาบ ไม่แน่จริงนี่หว่าลูกตุ๊ดเอ้ย อะ รู้สึกว่าหายใจไม่คล่องคอฮะได้ข่าว ไม่เคยเล่นกับแม็กมาสิไม่เคยเล่นกับแม็กมาสิ ฮะ เอรู้สึกว่าค่าหัวเราเริ่มได้ขึ้นแปลกๆเลยนะ เหมือนเขาจะหายใจฝืดคอนะ ค่าหัวเขาลดอย่างเดียวเลยเขาหายใจฝืดคอมากปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บ วันตีนคืนเป็นไง GG easy เออ เอาดิ ไม่กล้าออกมาห้าวต่อเลยเหรอ เมื่อกี้ยังเปรี้ยวอยู่เลยเนี่ยฮะ แหม ความเปรี้ยวหายไปไหนแล้วอ่ะได้ข่าวว่าเปรี้ยวมากไม่ใช่เหรอ รอบนี้เปลี่ยนผลใหญ่เลยเว้ยหาผลใหญ่เลยเว้ย กินผลใหญ่เลยเว้ย ผลด้าก็ได้ยากแก่ตายห่า ถึงมันจะเป็นระดับ epic ก็เถอะ แต่แม็กมานี่เป็นระดับ legend นะครับผลแมวก็ระดับ epic แต่มันเกรียนดีผมเลยชอบเอามาใช้นะ แล้วก็ผล โมจิด้วยนะ ระดับ legend นะ เอาแม็กมามาสู้กับแม็กมาวะ คิดอะไรนะฮะแม็กมามึงมันกระจอกแกตาย เล่นไม่เป็นก็อยากเล่นเล่นไม่เป็นก็อยากเล่นแม็กมาฮะ ได้ข่าวว่าเล่นไม่เป็นเนี่ย เล่นไม่เป็นก็อยากเล่นนะ มีคนเล่นแม็กมาไม่เป็นและอยากเล่นด้วย น่าสงสารเขานะฮะ น่าสงสารเขาจังเลย ไปไหนแล้ววะ นิดเดียวจริงๆ โดนแมกมาเข้าไปร้องเลยเหรอฮะ ถึงกับร้องเลยเหรอ เหมือนว่าจะไปต่อไม่เป็น โดนแมกมาเข้าไปทีเดียว พอโดนแมกมาเข้าไปทีเดียวถึงกับไปไม่เป็นเลยนะ ถึงกับร้องเล่นคืนเลยนะ ดูคนร้องนะคุณผู้ชม เมื่อกี้ยังเล่น dark อยู่เลยเนี่ย ได้ข่าวว่าเล่น dark ไงฮะ ได้ข่าวว่าเล่น dark ไงฮะ ทำอะไร ทำอะไรระวังด้วยแหม่ ทำอะไรก็ระมัดระวังสักหน่อย พื้นมันไม่ดี ระวัง พื้นมันไม่ดี อะไร ทำอะไร ดาบก็เบา skill ก็ยังเบาอีก มึงมันเบาทุกอย่างเลย 300แล้วเว้ยค่าหัว 300แล้วเว้ย <laughs> ตอนนี้เรามาปั๊มค่าหัว ขอบใจสำหรับค่าหัวฟรีนะ ที่หลังแบ่งกันเยอะๆหน่อยนะ แค่นิดเดียวมันไม่พอใจ นิดเดียวมันไม่พอใจ อะไร เล่นอะไร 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 เล่นอะไรฮะ skill ดาบช้าจังโว้ย เอ้ย แม่งไปติด skill ไก่ ติดของไก่มาเหรอ <laughs> ค่าหัวได้ข่าวว่าขึ้นรัวๆช่วงนี้ โดนัทใครว่าแวบๆ ช่วงนี้ค่าหัวกำลังขึ้น ช่วงนี้ค่าหัวกำลังขึ้นฮะ ค่าหัวอยู่ๆก็ขึ้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ๆค่าหัวก็ขึ้นมาทันทีเลย อยู่ๆก็มีค่าหัวมาให้ skill ใครกันนี่ อะไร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 ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ไม่เล่นแล้วเหรอฮาคิอะได้ข่าวว่าชอบโกงฮาคิเขาเนี่ย เวลตันแล้วเล่นฮาคิ เอา easy อะ easy win อะนะฮะ ทำอะไรทำอะไรหายใจไม่คล่องคอเหรอฮะ ลนลานนั่นเราอะลนลานนะฮะได้ข่าวว่าลนเนี่ย ได้ข่าวว่าลนเนี่ยฮะลนเหรอลนเหรอได้ข่าวว่าลนเหรอ เพิ่มเลือดแป๊บ เพิ่มเลือดแป๊บ ได้ข่าวว่าลนนะเราอะฮะ ลนนะดิลนนะดิแหมแบบลนลนไงลนไงหายใจไม่คล่องคอไงรู้สึกแบบ มันไม่ไปกระปี้กระเป๋าอะไรก็ไม่โดนเลยอะไรแบบนี้ <laughs> แหมหายใจไม่คล่องคอทีหลังก็บอกกันดีๆก็ได้ ใครใช้ skill อะไรผลมังกรนะ เฮ้ย ต่อเปล่า ได้ข่าวว่าชอบนี่ ฝืดคอไม่ใช่เหรอได้ข่าวเมื่อกี้เนี่ย แหม ลื่นคอยังอะ น่าจะลื่นคอแล้วนะ <laughs> โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเล่น GTA 5M ต่อแล้ว โอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย